ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Edwin X นะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ Edwin X นะ วันนี้เราจะมา talk patch กัน patch note หกจุดศูนย์ e ก็เป็น patch สุดท้ายละก่อนที่จะเข้าสู่ หกจุดหนึ่ง ที่หลายคนรอคอย ไอ้ หกจุดหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวทีหลังว่าเออเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นู่นนี่นั่นอะไรบ้างเนี่ย ก็มีการหาข้อมูลเหมือนกัน แล้วก็มีแชทบอกหลายคนก็บอกให้ข้อมูลเหมือนกันนะว่าเออมันมันน่าเล่นแค่ไหนอะไรยังไงนะ ก็ patch นี้หลักๆแล้วคือมันเป็นแค่ minor change เปลี่ยนแค่แชมเปี้ยนไม่กี่ตัว ซึ่งมีผลต่อ meta ไหม มี มีแต่ไม่เยอะ เปลี่ยนจากให้ตายกลายเป็นตัวโกงกลายเป็นตัวที่ยังเก่งอยู่ยังไต่ rank นี่อยู่เหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเออเนี่ยแชมเปี้ยนแต่ตัวจะเป็นยังไงนะ มาดูเลย ก็หลักๆแล้วครับ ก็แชมเปี้ยนของที่เปลี่ยนปรับที่ปรับเปลี่ยนไปเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากขนาดนั้นนะ แต่ถามว่าควรจะรู้ไหม ก็ควรจะรู้นะ เพราะว่ามันมีผลต่อ gameplay ค่อนข้างที่จะพอสมควรเลย ก็มาดูแชมเปี้ยนตัวแรกกันนะครับ แชมเปี้ยนตัวแรกคือเทนาแมนะ เทนาแมเนี่ย ไม่ค่อยเห็น คือพูดถึงเทนาแมก่อนแล้วกัน มันไปได้สองตำแหน่งนะ คือ top lane กับป่าใช่ปะแต่หลักๆแล้วควรจะหยิบไป top lane กันซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ meta ของเทนาแม ปัญหาของเทนาแมก็คือมันฟาร์มช้า แล้วมันใช้ของเยอะ มันต้องใช้ของสามชิ้นขึ้นไปก่อนมันจะเดินเกมได้อะแล้วคือ patch ปัจจุบันเป็น patch ที่เกมค่อนข้างที่จะไว ฉะนั้นอะหากจะรอเทนาแมฟาร์มจริงๆอะก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร อีกอย่างหนึ่งความเก่งของเทนาแมคืออะไร คือการที่มันได้ต่อย คือการที่มันได้เอาดาบสับ ซึ่งมันแพ้ระยะของพวก เอ ดี ซี ในยุคปัจจุบัน เอ ดี ซี ในยุคปัจจุบันนะครับ มันเป็นสายยิงไกลซะเยอะ เพราะว่า meta คือมิดิโอใช่ไหม เพิ่มระยะในการยิงเทนาแมโดนตอดยับเลย กว่าจะได้เข้าตัวนี่คือหนัก เจ็บหนักพอสมควรนะ แล้วก็ในเลนเนี่ย มันก็จะเจอเจ้า top lane อย่างลิง อย่างมอร์เดไคเซอร์ อย่างคามิล อะไรพวกนี้ที่มันจะเก่ง top lane มากๆเลยในการกดเลนนะนะเทนาแมนี่กดเลนยืนสู้เลนด้วยยาก นั่นแหละ ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะเทนาแมเนี่ยก็เขาทำอะไรกับมัน buff มานะ Bloodlust เนี่ย skill skill หนึ่งป่ะโบนัสพลังโจมตีอะฮะ ได้รับต่อพลังชีวิตที่เสียไปคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามห้า ก็ ศูนย์จุดสี่ เป็น ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วก็ ศูนย์จุดห้า เพิ่มโบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แค่ศูนย์เออ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ทุกๆเลเวล ก็ถือว่าโอเคนะ ก็แรงขึ้นแหละ แรงขึ้นแหละ แต่ว่าไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะ นั่นแหละ ก็ปัญหาเดิมๆ คือมันตีใครเขาไม่ได้ ตายก่อนอยู่ดี Mocking Shout skill สองครับ ที่แบบว่ากดเสร็จปุ๊บ แล้วอีกฝั่งหันหลังจะติด slow ให้เป็นนกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เผื่อใครไม่รู้นะ นอกจาก slow แล้วครับ มันจะทำให้ลดพลังโจมตีด้วยนะ ถ้าติดอ่ะ ก็หมายความว่าตี debuff เนี่ยมันดีมากเลย แต่ต้องใช้ให้ติดนะ ก็ลดพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ใน fight ดีขึ้น และการยืนเลนดีขึ้น แต่ถามว่าเป็น meta ไหม ผมว่าไม่ แต่ buff มาดีไหม ก็ ก็ดีที่จะ buff มาครับผม ก็เห็นด้วยกับการ buff นะ แต่ว่าก็คงไม่น่าใช่ meta อยู่ดีสำหรับเทเลเมนะ ต่อมานาซัต นาซัต นาซัตเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะ เก่งนะในการยืนเลนแล้วก็ late game นี่คือใช้ได้เลย แล้วก็ถึกด้วย ผมให้ล่าสุดที่ผมจัด tier list น่าจะให้มันอยู่ A นะนาซัตเนี่ยเก่งเก่งพอสมควรเลย late game แรงมาก นั่นแหละ ก็ ผมมองว่านาซัตเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจใน patch นี้นะ แล้วก็ buff มาด้วยเหมือนกัน โอเค ดูที่เขาทำคำอะไรกับมันนะ Siphon Strike Siphoning Strike นี่ก็ skill หนึ่งนะที่เก็บ stack ครับ ยิ่งฆ่าเยอะก็คือได้ stack เยอะนะ ก็ cooldown ลดลงนะครับจาก เจ็ด หก ห้า เจ็ด หก ห้า สี่ นะเป็น หกจุดห้า ห้าจุดห้า สี่จุดสี่เอ่อ สี่จุดห้า แล้วก็ สามจุดห้า อันนี้คือฟาร์มไวขึ้นและรีด damage ได้มากขึ้น อันนี้ดีนะ เป็นอะไรที่มันดีมาก เพราะว่า นาซัตอะมันมี ความเก่งของมันคือการที่มันต้องรีบ รีบใช้ skill หนึ่งบ่อยๆใช่ไหมมันจะได้ stack จากการเก็บ creep ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย พอลด cooldown มันมันทำให้มันเก็บ creep ไวขึ้นนะ แรงเร็วขึ้นด้วย โอ้ นี่การใช้ mana ยี่สิบ หน่วยต่อเลเวลสูงสุดเป็น สามสิบ สิบห้า หน่วยต่อเลเวลสูงสุดนี่คือใช้ได้ใช้ได้บ่อยขึ้นแล้วก็ใช้ได้มากขึ้นครั้งขึ้นด้วยอันนี้นี่ดีมาก ความเสียหายพื้นฐานนะสามสิบ ห้าสิบห้า แปดสิบ ร้อยห้า เป็น สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ ร้อยยี่สิบ ทำไมถึงจะไม่เล่นนาซัตอ่ะ เล่นดิ เฮ้ย น่าน่าสนใจว่ะ นาซัตน่าสนใจมาก ก็ นาซัตใช่ไหม นาซัตใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวกดนาซัตเลยนะตอนเกมนี้ มา
The cycle of life and death continues.
นาซัตก็นาซัตวะ ลองดูลองดู
We will live.
ต่อนะ ต่อกันที่ Spirit Fire Spirit Fire คือ skill สามที่เปิด เปิดไอเปิดโดมอะกดปุ้งขึ้นมาใช่ป่ะ มีพื้นที่ขึ้นมาลดเกราะอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ทำให้มีเป็น damage เวทด้วย ดีครับ ลดเกราะเพิ่มขึ้น อันนี้คือเอามาเก่งใน fight นะ เก่งใน fight โดยเฉพาะเลย สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆหน่วย ทุกๆเลเวล อันนี้ถือว่าดีมากอาซาเก่งครับ น่าจะขึ้น tier A ถึง A บวกได้ใน patch นี้นะ เก่งมาก ถึกด้วย late game เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็ทวิชทวิชนี่ก็หายหน้าหายตา หายหน้าไปหายตาพอสมควรเลย เพราะว่ามันเป็น หลักๆแล้วครับทวิชนี่เขาหยิบไปจะเป็นทวิช เอ ดี ซี ใช่ปะแต่ข้อเสียของทวิชหลักๆก็คือมันระยะการยิงมันสั้น นั่นแหละนั่นคือทำให้มันแบบว่าไม่เก่งเท่ากับตัวอื่นนะนะ ยืนไปคู่ใครก็ลำบาก คู่มิริโอก็ยังลำบากเลยสำหรับทวิชนะ ก็ ถามว่า buff มาตอนเนี้ย stack พิษแรงขึ้นใช่ไหมก็คือ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า แรงขึ้นจริง แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ดับ meta อยู่ดีนะ ก็ buff ยินเห็นด้วยกับการ buff นะ แต่ว่าก็ไม่เหมาะกับการหยิบไปโซโล่อยู่ดีสำหรับ Twitch ครับ ต่อกันในเกมดีกว่า โอเค โยเนะกันครับผม โยเนะเนี่ย ตอนนี้ไปได้เห็นหลักๆคือสองเลนนะ คือ mid lane กับป่าแต่หลักๆคือป่าจะเก่งกว่า เพราะป่ามันได้ฟาร์มแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าโยเนะเป็นหนึ่งตัวที่ต้องใช้ของเยอะพอสมควร ก็ สองถึงสาม ชิ้นขึ้นไปถึงจะเดินเกมได้นะ ซึ่งป่าปัจจุบันนะครับ มันเป็นป่าเกมไว ฉะนั้นอ่ะโยเนะก็จะมีปัญหาเหมือนกัน เหมือนกับว่าป่าที่โหดๆใน patch ก่อนหน้านี่คือ Zed เพราะมันฟาร์มไวมาก เจ โฟร์ มันฟาร์มไวมาก ลีซินฟาร์มไวรวมถึง Y ก็ฟาร์มไวด้วย แต่โยเนะคืออีกหนึ่งตัวที่ของ ใช้เยอะฟาร์มก็ช้า คราวเนี้ยเขาก็เลย buff มันมานะ การ buff ครั้งเนี้ยผมมองว่ามันช่วยได้ทั้งในเลนแล้วก็ในการฟาร์มเลยเพราะอะไร เพราะนี่ค่าสถานะพื้นฐานครับ จาก กระดับตัวของ เอ ดี ใช่ไหมจาก สามจุดหก เป็น สี่ นี่คือเพิ่ม ศูนย์จุดสี่ ทุกๆเลเวล อันนี้ดีแรงขึ้น ฟาร์มไวขึ้น ในเลนก็ดีใน damage จาก skill ก็คือใช้ได้ เพิ่มเพิ่มขึ้นเป็น skill เอ ดี ไง Soul Unbound นะ skill สามนะ ที่มันพุ่งออกไปข้างหน้านะ ก็ทำให้มันใช้ได้บ่อยขึ้นเพราะ cooldown ลดลงนะ ก็จะเห็น โยเนะมากขึ้นแหละครับ ก็อาจจะกลับมานะ อาจจะกลับมาฟาร์มไวขึ้นที่ผมว่าใช้ได้เลยสำหรับโยเนะนะ เก่งขึ้นครับ เห็นด้วยกับการ buff นะ เอ เอ โอ้ เอ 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 เนี่ยครับ หายหน้าหายตาไปจาก meta พอสมควร ก็หลักๆแล้วที่เขาหยิบกันนะปัจจุบันคือ mid lane เอ้ยคือ top lane กับป่าใช่ไหม แต่หลักๆคือผมจะเห็นในป่าซะเยอะ top lane ก็คือถือว่าเยอะไหม top lane ถือว่าไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะ top lane นะนะ ก็แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นเล่นได้แหละ แต่มันไม่เก่งเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเก่งกว่านี้เยอะเลย นั่นแหละนะ ก็ Aatrox เนี่ยผมมองว่าหายหน้าหายตาไปจาก meta เหมือนกันนะ นั่นแหละ ก็เขาทำอะไรกับมัน buff นะเนี่ย The Ducking Blade ครับ Passive ก็คือ cooldown ลดลงนะครับ The Ducking Blade ทำให้มันตี ได้บ่อยขึ้น จาก สิบสาม สิบเอ็ด เก้า เจ็ด ใช่ไหมเป็น สิบสอง สิบ แปด หก อันนี้คือ skill หากินของมันอยู่ละ โบนัสความเสียหายจาก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอ ดี ใช่ไหมเป็น เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ดี แรงขึ้นใช้ได้บ่อยขึ้น sustain ดีขึ้น อันนี้คือเก่งในเลนและเก่งในการฟาร์ม ใน fight ก็ถือว่าโหดเลย เอาเงี้ย เอ เอ แม่งใช้ได้เลยเนี่ย สุดท้ายอะไร World Ender คือ ultimate ของเขานะ ultimate ของ World Ender เนี่ย อู้ มันไม่ใช่ buff เนี่ย มันคือ adjust เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า ความเร็วในการเคลื่อนที่ของ ulti อ่ะ คือสิ่งที่ทำให้ Aatrox เก่งเว้ย ก็คือลดความเร็วลงจะแรงขึ้น เก่งขึ้นในเลนนะ เก่งขึ้นในเลน เก่งขึ้นในการฟาร์ม แต่ว่า แต่ว่าคือเรื่องของเอเรื่องของ mobility ใน fight เนี่ยลดลง ก็สมควรนะ มันถ้ามัน buff มากกว่านี้มันก็น่าจะเก่งเกินไป นั่นแหละ ก็เห็นด้วยกับการ buff ของ Aatrox ครั้งนี้นะ ประมาณนี้ กลับมาที่ Lux อย่างนั้นเหรอ Lux ตัวที่หลายคนรักกันนะ ก็ หลักๆ Lux เนี่ยหยิบไป mid lane ซะเยอะ แล้วก็หยิบไป support ซะมากมาย แต่ผมว่า Lux mid lane เก่งกว่า ในยุคนี้นะ support ซับเลี้ยงกันเก่งกว่าเยอะ Illumination ครับ ความเสียหายพื้นฐานนะ ก็ทำให้ ก็คือ skill passive ของเขานั่นแหละ ยี่สิบห้า บวก level champion คูณ เจ็ด ถึงเป็น สิบแปด บวกกับ level อันนี้คือ nerf แต่ว่ามันเน้น scale rate แทน ก็ถือว่าถามถามว่าโอเคไหม ก็โอเคนะ adjust ครับผม Blinding Light skill หนึ่งครับ skill lock ข้อเสียพื้นฐานลดลงนะจาก เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยห้าสิบ เป็น หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้ว สองร้อยสี่สิบ nerf scale ต้น แต่สเกลปลายก็เท่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็ ก็ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ ตอนนี้ nerf เยอะละ Prismatic Prismatic Barrier skill ฟองของเขาอะ skill สองที่มันทำให้ได้ barrier นะ โล่ป้องกัน ลดลงนะ จาก สามสิบ ห้าสิบห้า แปดสิบ หนึ่งร้อยห้า บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอ พี ใช่ไหมเป็น ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย ลดลงสเกลต้น แล้วบวก สิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ เอ พี ทำให้ช่วง late game Lux ได้ barrier เพิ่มขึ้น ว้าว โล่ป้องกันช่วงที่สองก็เหมือนกัน ได้สเกลต้นเพิ่มแต่สเกลปลายก็คือ เอ้ย ได้สเกลต้นลดลงแต่สเกลปลายเพิ่มขึ้น ทำให้ late game Lux เก่งขึ้นนะ ผมมองว่า skill burst ของ Lux อ่ะมันจะน่าจะเบาลงจาก skill หนึ่ง แต่ว่า ความเป็น support มันจะเพิ่มขึ้น แต่ถามว่า ถามว่ายังเก่งอยู่ไหม ก็ยังเก่งพอกด rank solo ได้อยู่ แต่ว่ามีตัวอื่นที่ดีกว่า Lux นะ ในตำแหน่ง mid lane นะอย่างซินด้า อย่างลิซันด้าอะไรพวกนี้น่าสนใจกว่า Lux Lux คือหยิบเฉพาะ main ก็ tier A จนถึง B ได้อยู่ ประมาณนี้สำหรับ Lux มาต่อที่นานะครับผมนา นานี่ก็เป็น top tier meta นะ เก่งมาก คือหมายความว่าความเก่งของนาคืออะไร มันต่อเลนเก่ง แล้วก็มันไม่ตายด้วย พอ passive มันเต็มใช่ไหมมันโดดมาทุบ combo ใน fight มันดี แต่ข้อเสียของมันคือมันต้องมี gauge เล่นใน fight ไม่งั้นก็คือลำบากเหมือนกัน อย่างหนึ่งคุณต้องเลี้ยง gauge ให้ดีก่อนคุณจะเข้า fight อะ แล้วก็ข้อเสียข้อเสียหนึ่งคือ ถ้ามันไม่มี gauge อะมันจะบางมาก นั่นแหละ เกม snowball เก่งมากในเลนเก่งมากเพราะมันยิงไกลนะ แชมเปี้ยน top lane ตัวอื่นมันจะยิงใกล้ อะไรประมาณนี้ มันสูงมันมันควรจะโดน nerf นั่นแหละ แล้วก็ nerf มันจริงๆนะนา Boomerang Throw skill หนึ่งครับปาบูมแมลงไป ก็ slow ของเอนาลดลงนะจากยี่ห้าสามสิบสามห้าสี่สิบใช่ป่ะเป็น ยี่สิบยี่ห้าสามสิบสามสิบห้าอืม ความเสียหายของพื้นฐานของบูมแมลงคือสิบห้าหกห้าหนึ่งร้อยสิบห้าร้อยหกสิบห้าเป็นห้าอุ้ยหายไปสิบ damage เลยเหรอวะห้าสิบห้าร้อยห้าแล้วก็ร้อยห้าสิบห้าโดนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนาเนี่ย Hyper ครับ โบนัสความเสียหายของ skill ติดตัวคือแปด สิบ สิบสอง สิบสี่ใช่ไหมเป็นของ พลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายอ่าฮะ เป็น หกจุดห้า เก้า สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ช่วงต้นเกมกากลง แต่ว่าตอนช่วง late game เท่าเดิม หมายความว่านาในเลนจะอ่อนลง เพราะว่าบูมเมอแรงเนี่ยก็ใช้ slow ในการตอดเลนได้ ความแรงก็คือลดลงเหมือนกันในช่วงต้นเกม ก็คือหมายความว่านานี่คือในเลนจะอ่อนลงนะ โอ้โห อันนี้มีผลมีผลเยอะเลย นานี่คือน่าจะ มันจริงๆมันก็ tier S อยู่แล้ว ฉะนั้นนะตกมา tier น่าจะเป็น A ถึง A บวกได้ ก็ยังเก่งอยู่นะ ยังเก่งอยู่เหมือนกันนาเนี่ย ประมาณนี้ Zed Zed ไอเนี่ยคือตัวที่โคตรจะเป็น meta ใน patch ก่อนหน้านี้ คือหมายความว่ามันเป็นป่าที่เก่งสุดๆ เป็นทั้งป่าก็ได้ mid lane ก็ดี แต่หลักๆคือคนที่ไปป่ากันนะ ความเก่งของ Zed คืออะไร มัน burst แรง มันฟาร์มไว แล้วก็มันจับตัวยากนั่นแหละความเก่งของ Zed ฉะนั้นอะเรื่องของความฟาร์มไวอะ patch ก่อนหน้าคือ meta คือใครฟาร์มไวกว่ามันจะได้เปรียบไง เพราะมันจะได้ objective ไวกว่า มันจะได้ gank ก่อนชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ Zed นี่คือเก่งจริงๆ patch ที่แล้วนะฟาร์มไวมาก ถ้าคุณเห็นในไลฟ์ผมอะที่ที่ยิเซล่ามาเล่นอะจับไม่ได้เลยนะ เก่งจริงๆนะ ก็สมควรนะครับ nerf นะ Laser Shuriken skill หนึ่งปาปาทำ damage แล้วก็ปาในการเคลียร์ monster ในป่านะก็ลดลงนะจากหนึ่งร้อยเหลือยี่สิบเอ้ยเหลือแปดสิบหายไปยี่สิบ
เอ๊ะมาแล้ว
เยอะอยู่ เยอะอยู่ครับกดแล้วพี่กดแล้ว Shadow Slash นะ ก็ skill อีก skill หนึ่งที่เอาไว้หากินของ Zed combo ต่างๆ แล้วก็คอยตอดเลือดได้ดี ความเสียหายลดลงครับจาก เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บวก เจ็ดสิบห้า ของ เอ ดี ใช่ไหมเป็น หกสิบห้า เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บวก เจ็ดสิบ ของ เอ ดี ลดลงทั้ง skill ต้นและ skill ปลาย ต้นเกมกากลงแล้วก็ late game เบาลง โอเค สุดท้ายคือความเสียหายจากการฟันในครั้งต่อไปคือจาก หกสิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หายไป สิบเปอร์เซ็นต์เยอะนะ Zed โดน nerf หนักครับ หนักมากๆเลย แล้วก็การฟาร์มลดลง ฉะนั้นนะผมมองว่า patch นี้จะกลายเป็นมันจะกลายเป็น
มาวะ
เอ ดี ซะมากเอ้ยมันมันจะกลายเป็น mid lane ซะมากกว่า ป่าก็ยังเก่งอยู่ไหมก็ยังเก่งอยู่แหละ แต่ว่าฟาร์มช้าลงพอสมควรเลยสำหรับ Zed นะ เห็นด้วยกับการ nerf ครับผม สุดท้ายทีโมทีโมเนี่ยผมมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เขาไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร เพราะว่า patch เนี้ยมันคือ patch ที่เน้นการ fight top lane ต้องมาช่วย fight fight ช่วยป่า fight ช่วยเลนล่าง fight อะไรเงี้ยแต่ว่าทีโม่มันใน fight มันไม่เก่งแต่ในการยืนเลนมันเก่งมาก ก็ถึงแม้ว่าเขาจะ buff มันมาใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่ามันก็น่าจะไม่ใช่ meta อยู่ดีนะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาทำอะไรกับมันทีโม่เนี่ย Toxic Shot skill หนึ่งครับโบนัสความเสียหายทำให้ผลพิเศษของการโจมตีปกติ แปด บวกเลเวลแชมเปี้ยนคูณสามบวกยี่สิบของ เอ พี ใช่ไหมเป็น แปด คูณสองบวกยี่สิบของ เอ พี อันนี้ nerf ปะเพราะมันคือเลเวลคูณสามใช่ปะจากคูณสามกลายเป็นคูณสองลดลงนะเนี่ย ตัวสเกลคูณลดลงหนึ่ง หนึ่งเท่า อันนี้ nerf ไปเนี่ย เบาลง แล้วก็ Blinding Dart อ๋อไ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 อนี่คือ passive ไอไอ Shot เนี่ยแล้วก็ Blinding Dart คือ skill หนึ่งนะ ความเสียหายพื้นฐานลดลงนะจากเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยยี่สิบ หกอ่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ พี เป็นห้าสิบห้าก็ nerf ซึ่งต่อให้มัน nerf มาอย่างเงี้ยซึ่งคนก็ไม่เล่นอยู่แล้วซึ่งยิ่ง nerf เข้าไปอีก ก็ยิ่งไม่มีคนเล่นเข้าไปใหญ่ มันไม่ใช่ nerf เอ้ยมันไม่ใช่ buff เนี่ยมันคือการ nerf ทีโมนี่ nerf หนัก หนักเหมือนกันแล้วก็ Zed ก็โดนหนัก ก็มองว่าน่าจะมีผลนะในช่วง rank ระดับกลางจนถึงระดับไม่สูงมากอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลย ก็โดยรวมก็ผมว่า patch นี้เป็น patch ที่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะแต่แค่ปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆแต่ที่สำคัญเลยคือ Zed เนี่ยที่หายไปแน่ๆไอ้ Zed เนี่ยที่น่าโดนหนักสุดละฟาร์มช้าลงแน่นอนแล้วก็นาในเลนนี่คืออ่อนลงมาก ที่เราผมว่ายังโอเคอยู่โดยเฉพาะ เอ เอ กลับมาแล้วก็นาซัตเก่งขึ้นลองให้ดูในไลฟ์ละใช้ได้เลยนาซัตครับผมประมาณนี้กันครับผม หากชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม edwinx นะเจอกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ